เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
เจ็ดนาฬิกาสิบนาทีวิโรจน์ค้านหมอระวีเสนอเลื่อนเปิดประชุมสภาชี้สามารถดำเนินการตามมาตรการโควิดได้มีความเข้มงวดอยู่แล้ว เจ็ดนาฬิกายี่สิบสามนาทีรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจตรีปิยะเผยยังอยู่ระหว่างการดำเนินการขอหมายจับผู้ต้องสงสัยเหตุปาระเบิดใส่ม็อบสามย่านเร่งขยายผล เจ็ดนาฬิกาสามสิบหกนาทีปลัดกระทรวงการคลังชี้ระบบลงทะเบียนคนละครึ่งยี่สิบมกราคมพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แจ้งครม.พรุ่งนี้ขณะปลายเดือนมกราคมเคาะเป้า จี ดี พี ปีหกสี่ ล่าสุด เจ็ดนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีกรมอุตุนิยมวิทยาเผยไทยตอนบนหนาวเย็นลงมีลมแรงขณะกรุงเทพมหานครอุณหภูมิลด สองถึงสาม องศาภาคใต้มีฝนตกร้อยละสิบ
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup